นาลิมวลี สีหมู่บางอันเป็นแนวทางกำเนิดนิยายมีสองนารี และพี่น้อง อุทธรงำลือกระชอนเป็นที่ต้องใจ ต้องนุ่มพี่น้องที่บางประมาณนาบันดอนไปตัน และตะคอนไม่ยอกย้อนน่ะเลยมาแต่ขันมาถึงระหว่างพุงทุดผู้คน ทั้งหมด และกำสด ภาวะ เกิดอัด สจันฟ้าลั่นสะเทือนที่ว่าก็เคลื่อนรับจากเมฆากลายเป็นวตาละพระพิรุณศาสตร์ อา สุนี และพิฆาต และฟานเปียงและลงมา ตรงทางสำเภาอับปังทันใดผู้คนสิ้นใจ และจมตายและคุ้งค่า และชาพัน ว่าฟ้าสางสว่างพอดีศพสองน้องพี่ และที่สิน และสังขารและล่องลอยไปตาม และสายโจร ถึงบ้านนามน เมื่อสนทยาสองพี่น้องสาว และต่างร้องให้หู ว่าโอ และสิ้นวาด และสนาวกรรมของเราแล้วนอชาตินี้ปางก่อน และเคยมี และบาปกรรม ทำมาฟ้าดินจึงกูด และลงโทษ และตัวเราให้เป็นไม้เจ้าบ่าว และเมื่อเขา เราวิวา เมื่อนางทั้งสอง และต้องไม้ และกันมากจึงฝากกายใจ ไว้ในศาสนา และชื่อบางและแม่ไม้ตั้งแต่นั้นมาเขตบางประมาจังหวัดสุพรรณ บุรี เอาเมื่อให้ทานและลูกเลวลูกก็จะให้พรขอให้เทวดา จงนำพาแต่สิ่งดีๆคุณและดีๆเข้ามาในชีวิตขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงคุ้มครองให้ท่านแคล้วคลาด และปลอดภัยปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังได้ดังใจ ทืน